ฉันเป็นคนแรก ว้าวไอศครีมหลายกระป๋องเลย นี่เค้กตาเธอหมดแล้ว ฉันรู้สึกเวียนหัว ทำไมมันถึงไปชี้ตรงนั้นนะ โอ้ไม่นะ รู้สึกเหมือนฉันกำลังถูกลงโทษพริกมันเผ็ดมากเลยนะ ฉันคงรับรสชาติเค้กไม่ได้ด้วยซ้ำ ใช่เค้กของเธอดูอันตรายมากเพราะพริก แต่ไอศครีมของฉันมันเหมาะกับการตกแต่งหน้าเค้กมาก มันจะทำให้เค้กสวยงามมีสีสันสดใสและยังอร่อยอีกด้วย และฉันยังรู้วิธีทำให้เค้กก้อนนี้มันดีขึ้นไปอีก ฉันทำเค้กบนเค้กอีกที ฉันแค่ต้องเอาไอศครีมออกมาจากถัง มันจะเจ๋งมากถ้าฉันให้เค้กสูงขึ้น ด้วยไอศครีมพวกนี้ ว้าว สูงมากเลย และอย่าลืมมันอร่อยเหาะไปเลย ตอนนี้ฉันจะลองสักชิ้น เดาได้เลยว่ามันต้องเยี่ยมมาก นี่มันเจ๋งมาก อย่างที่ฉันคิดเลย อร่อยเลย เคสบางทีเราอาจจะอยากลองบ้างใช่ไหม แน่นอนอยากสิ ไม่ล่ะ เธอไม่ได้ลองหรอก แต่เธอต้องการเค้กของฉันไปทำไม เมื่อเธอมีเค้กเผ็ดสุดเผ็ดร้อนของเธอรออยู่ กินสิ หวังว่าฉันจะไม่พ่นไฟออกมาในคำแรกนะ อวยพรฉันด้วย โอ้ไม่นะ ปากของฉันกำลังไหม้นี่มันน่ากลัวมาก ฉันไม่ยอมกินคำต่อไปแน่ๆ นี่มันทรมานกันชัดๆอ๋อเหรอ งั้นเธอต้องเจอกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์มาดูกันว่าเธอจะถูกลงโทษแบบไหนซอสพริกตาบาสโก มันจะทำให้เค้กของเธอเผ็ดขึ้นไปอีก มาฉีดลงไปเลย เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ จากสีฟ้ามันกลายเป็นสีแดงเลย นี่มันสยองสุดๆ ปากฉันต้องไหม้แน่ ถ้าไฟไหม้ที่นี่ก็เป็นเพราะเธอทอม ฉันไม่รู้สึกถึงปากของตัวเองเลย เธอมีคนออกมาจากหูด้วย อ๋อ ฉันว่าฉันกำลังจะบิน ไปไหน เธอต้องกลับมากินเค้กให้หมดนะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราต้องหยุดวงล้อด้วยตัวเอง แต่ต้องปิดตาก่อน นี่มันอะไรกัน มายองเนสกับแตงกวาดอง แล้วฉันทำยังไง ทำสลัดเหรอ ใช่แล้วแหละ ส่วนฉันต้องโชคดีแน่นอน ขอให้ฉันได้อะไรอร่อยๆ ไม่ยุติธรรมเลย มาหมุนอีกรอบเถอะ ทุกอย่างยุติธรรม ถ้าเธอขี้โกง เธอต้องเจอกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ และช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหนล่ะ ฉันรักนูเทลล่าและช็อกโกแลตแท่ง ส่วนฉันต้องทำเบอร์เกอร์ที่อ้วนที่สุด นี่มันอ้วนมากเลย ฉันต้องน้ำหนักขึ้นแน่ มันมีแต่ไขมัน
Ew, gross!
แต่นูเทลล่ามันเยี่ยมมาก ฉันอยากกินมันตลอดเวลา แล้วฉันจะบีบมายองเนสลงไปบนเค้กได้ยังไง มันข้นมาก
What? Oh.
Awesome!
ฉันมีความคิดดีๆแล้วนูเทลล่าของฉันมันก็ข้นเหมือนกัน ดังนั้นฉันจะใช้มันเหมือนซีเมนต์ ฉาบลงไปบนเค้กแบบนี้ นี่ต้องเป็นซีเมนต์ที่อร่อยที่สุดในชีวิตฉันเลย
What? Okay.
จากนั้นก็ละเลงมันให้ทั่วด้วยลูกกลิ้ง
Awesome!
โอ้มันดูดีมาก ฉันก็อยากลองเหมือนกัน โอ้ฉันมีช็อกโกแลตอยู่บนหน้า
No!
เยี่ยมไปเลย อย่างน้อยฉันก็ได้กินอะไรอร่อยๆ มายองเนสงงๆไม่ยอมมาสักที ออกมาสิ
No!
ในที่สุด แต่มันดูไม่น่ากินเลย มีอะไรแปลกๆกับเค้กของฉัน โอ้เพราะมันยังไม่เรียบดี ฉันต้องเช็คอีกรอบ งั้นในระหว่างนั้นฉันใช้ลูกกลิ้งมาเกลี่ยมายองเนสให้ทั่ว ฉันรู้แล้วว่ามีบางอย่างไม่ถูก ฉันต้องแก้ไขมันนิดหน่อยชั้นบน
Awesome! Oh, really?
นี่มันอะไรกัน มันคือมายองเนสเหรอ
Hey!
เฮ้ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำเธอทำเค้กฉันพังหมดเลย
Uh-oh.
นี่ เธอเหลามาใส่มือฉันทำไมเธอจะได้เลิกกวนฉันสักที ช่วยฉันออกไปหน่อย
Oh, no!
ฉันไม่มีเวลามากนะ ฉันต้องใส่ช็อกโกแลตแท่งลงไปบนเค้ก นี่ไง ตอนนี้มันดูเจ๋งมาก มันออกมาสมบูรณ์แบบ แล้วฉันใส่แตงกวาดองลงไปได้ไง จริงๆมันยากมากเลยโดยเฉพาะตอนที่มือเธอติดอยู่ในโหล ดูเค้กของฉันก่อนสิ มันใหญ่มากยังมีช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย ฉันอยากกินบ้าง อย่างน้อยก็ให้ฉันลองบ้างสิ เดี๋ยวฉันแบ่งเค้กของฉันให้นะ ของเธอเหรอ มันดูน่าขยะแขยง ไม่มีทาง ช็อกโกแลตมหัศจรรย์นี้เป็นของฉันคนเดียว อร่อยจัง พวกเธอต้องลองทำที่บ้านด้วยนะ มันอร่อยจนฉันบรรยายไม่ถูกเลย
Oh no!
ฉันต้องลองของฉัน
Ew, gross!
ฉันไม่ได้ดีใจกับมันเท่าไหร่อ่ะ ฮ่าฮ่าเธอน่าจะได้เห็นหน้าตัวเอง เค้กของฉันมันสยองมาก แล้วรอบนี้ฉันจะได้อะไรนะ ว้าวสายไหม เยี่ยม หวังว่าฉันได้อะไรอร่อยเหมือนกัน
What? Oh.
นี่มันแค่เทียนจิ๋วๆ และเธอก็ต้องกินเทียนนั่นด้วย มันคงตลกมากเลยที่ได้ดู
Come on!
ส่วนฉันจะกินสายไหมของฉัน แต่ก่อนอื่นฉันอยากเล่นกับมันก่อน ฮ่ามันทำเป็นหนวดได้ด้วย ไม่ใช่แค่หนวดนะ มันเข่าได้ด้วย ใช่ ตอนนี้ฉันคือโจรสลัด สายไหมนี่เจ๋งไปเลย อร่อยสุดๆ และที่สำคัญก็สนุกด้วย เห็นด้วย ฉันจะกินมันด้วย หวังว่าเธอไม่ว่านะ มันอร่อยมาก อร่อยเหรอ
Awesome!
นี่ เอาสายไหมของฉันขึ้นมานะ
What? Hey!
ฉันไม่ยอมให้เธอแตะมันอีกแล้ว เอาล่ะ ฉันตกแต่งเค้กดีกว่า ฉันจะทำให้แน่ใจว่าฉันตกแต่งมันทั่วเค้ก นี่ดูสิ ฉันทำสัตว์น่ารักน่ารักจากสายไหมได้ด้วยละ มีทั้งกระต่ายและก็เป็ด พวกมันดูดีมากบนเค้กของฉัน ตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้ว โอ้อร่อยมาก อย่างที่คิดเลย เค้กกับเทียนก็เจ๋งเหมือนกัน แต่ฉันจะกินมันยังไงดี ฉันคงต้องจุดไฟมั้ง แค่นั้นมันออกมาสวยแน่ๆ เห็นด้วย เค้กออกมาเจ๋งมาก ตอนนี้ก็ถึงเวลาจุดเทียน ยิ่งทำให้เจ๋งขึ้นไปอีก และตอนนี้ก็ถึงเวลาเป่าเทียน ตลกอะไร ดูสิสัญญาณเตือนไฟไหม้ดัง เป็นเพราะเธอ ตอนนี้เราทุกคนจะเปียกหมดเลย ฉันจะทำยังไงดี น้ำโง่ ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ
Oh no!
ยังดีนะที่เค้กไม่เสียหายเท่าไหร่ ฉันยังพูดแบบเดียวกันไม่ได้ แต่มันดูน่าอร่อยสุดๆ
Awesome!
ถึงเวลาฉันเล่าของฉันเหมือนกัน ใช่ฉันก็สนุกดี แต่เค้กนี่อร่อยสุดๆเลย ฉันมีความสุขจัง ฉันว่าในที่สุดฉันกำลังคิดค้นช็อกโกแลตที่ไม่มีวันหมด ฉันรู้สึกว่าในถ้วยมันยังไม่พอ ไม่ เธอกำลังทำลายทุกอย่าง ไม่หรอก อ๋อฉันเลยไม่มีสิ่งผิดปกติกับช็อกโกแลต มันกำลังเคลื่อนไหว ว้าว ช็อกโกแลตมันเพิ่งระเบิด เธอมีช็อกโกแลตเต็มหน้าไปหมดเลย ฮ่าฮ่า เธอด้วย แต่แปลกจัง แม้แต่ไอโฟนของฉันก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เหมือนช็อกโกแลตแท่งเลย ดูสิ มันคือช็อกโกแลต แถมมันยังอร่อยด้วย จริงเหรอ เธอโกหกหรือเปล่า ขอฉันลองหน่อย มันยอดไปเลย ว้าว ดูสิทองของจริง ฉันก็ได้เหมือนกัน แต่ฉันว่ามีใครในพวกเราได้ช็อกโกแลต ทองก้อนของฉันกลิ่นหอมมาก บอกว่าเป็นฉันนะ งั้นก็ลองสิ ใช่ ฉันได้ช็อกโกแลต ฉันไม่ต้องการทองหรอก จริงเหรอ บางทีฉันอาจจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ฉันรู้สึกได้ แล้วเธอชอบไหม มันเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า ไม่ และไม่ พอกัดมันฟันฉันก็หลุดหมดเลย ใช่ เธอได้รับผลกระทบสุดๆ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันมีแผน เธออาจจะไม่รู้แต่ฉันเคยเรียนหมอฟันมาก่อน อ้าปากกว้างๆ ฉันจะซ่อมมันให้เหมือนใหม่เลย ไม่ ฉันจะซ่อมมันด้วยทองของเธอ ว้าว ขอบคุณมากนะ ไม่เป็นไร นี่มันงานช้างเลย ครั้งนี้มาปิดตากันเถอะอเล็กซ์ แบบนี้มันจะสนุกยิ่งขึ้น ก็นี่มันง่ายมากเลย เอาไม่นะ ฉันได้พริก หวังว่าอเล็กซ์จะกินให้อร่อยนะ ปล่อยให้เขาจัดการมันดีกว่า เอาละมาเปิดฝากัน ฉันได้พริกที่ทำจากช็อกโกแลต เอาไม่นะ ฉันได้ของจริง มันต้องเผ็ดสุดๆ แต่เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ เอางั้นฉันจะลองพริกหวานๆของฉันแล้วนะ ฉันว่าฉันคงไม่มีทางเลือกหรอกมั้ง แปลกจัง มันไม่เผ็ดเลย ดูสิ มันทำมาจากช็อกโกแลต เดี๋ยวก่อนนะ บาร์บี้ เธอแน่ใจนะว่าของเธออร่อยอะ
Oh no!
ฮะ เอาไม่นะ อ้าวมันพริกอยู่ข้างใน ช่วยด้วย ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี ฉันว่าน้ำจะช่วยได้
Okay.
อ้านั่นมันน้ำร้อน มันร้อน โทษที เดี๋ยวฉันกลับมานะ ระหว่างที่เธอไปนั้นฉันช่วยตัวเองก่อน เฮ้ยเขายังชั่วหน่อย นี่ไงฉันเอานมมาเป็นถังเลย เพื่อเธอ ปิดตาไว้นะ ไม่ ฉันหายเผ็ดตั้งนานแล้วอเล็กซ์ ว้าว Pop It เจ๋ง มันคือของเล่นคลายเครียดที่เยี่ยมมาก เห็นด้วย มันดีที่สุดเลย แต่เธอไม่คิดมันแปลกๆหรอที่เราได้ของจริงทั้งคู่น่ะ หนึ่งในพวกเราต้องได้ช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอ ฉันลองของฉันแล้วแต่มันกินไม่ได้ ดูสิ มีเครื่องหมายคำถามอยู่ด้วย น่าสนใจดี ของฉันก็มีเหมือนกัน มากดมันกันเถอะ นี่แหละที่ฉันกำลังพูดถึง ตอนนี้ฉันได้ทั้งของเล่นแล้วก็เค้กที่ทำมาจากช็อกโกแลต โอ้ มันเต็มไปด้วยของอร่อย นี่สิความฝันที่เป็นจริง ช็อกโกแลตรสนมของโปรดฉันเลย โอ้ ฉันว่าฉันสามารถเอาช็อกโกแลตและ Pop It ของฉันมาสนุกด้วยกันได้ Bingo! นี่เป็นแม่พิมพ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับทำช็อกโกแลตเจ๋งๆเลย ฉันต้องการแค่อีกอย่างเดียว เสร็จแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ฉันก็มี Pop It ที่ทำมาจากช็อกโกแลตน่ากินสุดๆ อย่างน้อยก็ขอฉันกัดสักคำ ไม่มีทางหรอกยะ เธอแค่นั่งเฉยๆแล้วพยายามอย่าอิจฉานะ ยายตะกละ แล้วก็ทำไมฉันถึงนั่งอยู่เฉยๆนะ ฉันก็มีโค้กเหมือนกัน ฉันแค่เทมันลงใน Pop It ของฉัน ที่เหลือก็ทำตามที่บาร์บี้ทำ เธอทำอะไรเจ๋งๆแบบฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน โอ๊ย เจ็บนะ ดูสิว่าเธอทำมันลงไป ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันก็แค่รีบกินไอติมโคคาโคล่าแสนอร่อยของฉัน ฉันว่าฉันน่าจะลองบ้าง เอาสิ ฉันแบ่งให้ก็ได้ อีกอย่างฉันคิดว่ามันเหนียวมากเลย งั้นฉันขอกินช็อกโกแลตของเธอดีกว่า เพราะเธอคงกินไม่ได้แล้ว งั้นฉันจะจัดการมันเอง เอาล่ะ ดูเหมือนว่าเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉัน ฉันคิดว่ามันสนุกดี ฉันด้วย เยี่ยม กระบองเพชร ฉันต้องการมันพอดี ฉันก็ได้กระบองเพชรเหมือนกัน มันมีหนามเยอะมาก อ๋อแถมยังคมอีกด้วย จริงเหรอ งั้นฉันต้องระวังสุดๆตอนฉันเช็คของฉัน เยี่ยม ฉันจะกินหนามของมันก่อน อร่อยอะ พวกมันไม่ใช่หนามแต่เป็นขนม แล้วฉันจะกินให้หมดเลย มันเป็นกระบองเพชรที่อร่อยมากเลย ขโมย อ้าว หนามคุกกี้ของฉันหมดแล้ว แต่ก็ยังดีนะที่ฉันมีตัวกระบองเพชรอยู่ นี่มันน่ามหัศจรรย์มาก ฟันสีน้ำตาลของเธอก็ด้วย พูดได้น้อยกินได้เยอะ กระบองเพชรของฉันเป็นของจริง เพราะงั้นมันไม่ง่ายเลยที่จะกินนะ แต่ว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว เพื่อที่จะให้ไม่โดนหนามตำฉันต้องโกนมันออกให้หมด ระวังหน่อย มันกระเด็นใส่หน้าฉันหมดแล้ว โทษทีไม่ทันมองนะ ตอนนี้ฉันก็มีกระบองเพชรล้นๆ แต่ทำไมต้องกัดมันด้วยล่ะ เพราะฉันสามารถเอาส่วนที่อร่อยที่สุดของมันออกมาได้ น้ำผลไม้ แถมฉันยังมีหลอดพิเศษสำหรับมันด้วย นี่มันห่วยสุดๆ ฉันอยากจิบมันสักหน่อย เอาไหมฉันสิ เอาสิ ดื่มให้หมดเลย โอ้ อี ฉันรู้สึกจะอ้วก ฉันน่าจะบอกเธอว่ามันน่าเสียดสีสุดๆนี่มันคือน้ำผลไม้ที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยลองเลย เย้ไอโฟนใหม่ ถ้าเธอได้ของจริงงั้นฉันก็ได้ช็อกโกแลตสินะ โอ้ใช่เลยนี่มันช็อกโกแลต 100% ดูนะนี่คือไอโฟนพับได้เครื่องแรกของโลก แถมยังกินได้ด้วย เธอคิดว่าไอโฟนกินได้ของเธอดีกว่าของฉันเหรอ อ่าฮะ มันเจ๋งแค่ไหนที่เธอสามารถเอาขนมของเธอออกจากโทรศัพท์ได้ ทุกอย่างที่ฉันอยากกินจะออกมาอยู่บนจานเลย ขอฉันลองด้วยได้ไหม
No.
ไม่มีทาง ฉันอยากได้มากกว่านี้ โอ้ฉันไม่อยากกินแมลงสาบอะอเล็กซ์เอาไปสิ ฉันขอโทษที่ปฏิเสธเธอก่อนหน้านี้นะ ขอบคุณมาก เฮ้อแมลงสาบเอ้ย อีน่าขยะแขยงฝันร้ายชัดๆอเล็กซ์มันอยู่บนหัวเธอน่ะ อะไรไม่จริงฉันไม่ยอมให้แกกินฉันหรอก โอ้พออย่างชั่ว ฉันอยากลืมว่ามันเกิดอะไรขึ้น มากินกันดีกว่าอร่อย ว้าวบาร์บี้เดี๋ยวนี้สิมันเป็นกล้องที่ดีมากเลยถ่ายรูปให้ฉันหน่อย ก็ได้ มันออกมาดูดีมาก ตอนนี้เธอก็ถ่ายรูปให้ฉันได้สิ
Okay.
ได้สิเธอดูตลกมาก หน้าอะไรอะ
Oh, baby!
เป็นไงขอฉันดูหน่อย
What?
นี่มันเป็นความผิดเธอฉันถ่ายให้เธอดีมากเลยนะ โอ้ไม่ใช่เวลาอารมณ์เสียฉันได้กล้องที่ทำมาจากช็อกโกแลต เธอเห็นนั่นไหม มันเปลี่ยนแว่นตากันแดดของฉันเป็นช็อกโกแลตอะ บ้ามากแต่ฉันขอกินมันก่อนนะ เธอไม่แม้แต่จะแบ่งฉันบ้างเหรอ
No.
เริ่มไปได้เลยงั้นฉันจะเปลี่ยนรองเท้าของฉันเป็นช็อกโกแลต ว้าวฉันอาจจะมีรองเท้าเทนนิสแค่คู่เดียวแต่มันก็คุ้มค่ามาก ช็อกโกแลตรูปรองเท้าอร่อยจัง ขอฉันกัดคำเล็กๆได้ไหมนะนะเดี๋ยวฉันให้กล้องของฉันเลย
No.
ไม่เอาอะ งั้นฉันจะขโมยกล้องของเธอ ฉันไม่กล้าหรอก โอ้เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่ได้คิดมาก่อนเลยแต่ฉันก็ไม่ติดนะ ใครจะรู้ว่าบาร์บี้อร่อยมาก ตอนนี้ฉันเอาไอศครีมวานิลลา ใส่เครื่องปั่น แล้วใช้อะไรดีนะ
Hmm. Oh.
โอ้ ชีสเหม็น ฉันจะผสมทั้งหมดเข้ากัน สวยงามมาก แล้วก็มันออกมาเป็นสีฟ้า สวยจังเลย แต่ไม่กลิ่นกับรสชาติที่ไม่พึงประสงค์อะ และฉันเทลงไปในเครื่องทำไอศครีม แล้วก็ไอศครีมพร้อมแล้ว เราควรตกแต่งมันด้วย การตกแต่งที่ดีที่สุดก็คือไส้เดือน เอ้ยน่าขยะแขยงสุดๆ ฉันจะวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน
Oh.
ฉันจะทำไอศครีมแสนอร่อยอีกอันล่ะ ฉันใช้สีแดงไอศครีม แต่จะผสมกับอะไรดีนะ ฮะ ด้วยเจลน้ำหวานสุดอร่อยนี่ สีแดงเล็กน้อย สีฟ้านิดหน่อย แต่ควรเป็นสีม่วงแสนสวยล่ะ โอ้ มันยอดเยี่ยมมากเลย สวยงาม ฉันเทลงไปในเครื่องนี้ ดูสิ สีมันสวยมากเลย และรสชาติก็วิเศษสุดๆเลย เราต้องตกแต่งเพิ่มด้วยขนมหวาน M&M ล่ะ ใช่เลย สุดยอดมาก ฉันใส่ไว้ตรงนี้ละกัน สงสัยจังว่าใครจะได้ไอศครีมแบบไหน อ๋อ ฉันขอเป็นคนแรกนะ โอเค โอ้ใช่ อร่อยจังเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ไอศครีมแสนวิเศษ อร่อยจัง และวาฟเฟิลโคนก็กรอบๆแสนอร่อย อร่อยจนต้องเลียนิ้วเลย อร่อยสุดๆ และตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ได้เลย เอว ฉันจะไม่กินมันแน่นอนอะ กินเข้า กินสิ นี่มันของเธอนะ เป็นไอศครีมชวนอ้วกสุดๆเลยอะฉันจะป่วยแล้ว ฉันไม่อยากกินอะฉันคงต้องรีบจบเรื่องนี้ซะก่อน โอ้เธอกินไปได้ยังไงเนี่ย โอ้น่าขยะแขยงสุดๆเลย ฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนในชีวิต ฉันรู้สึกเหมือนจะตายอะ มันต้องเป็นอะไรที่เจ๋งที่สุด ไอศครีมวานิลลานี่แหละ เหมาะเลยกับไอเดียของฉัน ฉันจะผสมกับอะไรดีนะ ฉันว่าฉันใช้มัสตาร์ดดีกว่า ไอศครีมกับมัสตาร์ด มันจะเป็นรสชาติแบบไหนนะ ไม่เหมือนใครแน่นอน สีจะออกมาสวยงามด้วยล่ะ แต่รสชาติน่าขยะแขยง สงสัยจังว่าใครจะได้มัน กับส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมของฉันก็พร้อมแล้ว เหลือแค่ทำไอศครีม ใช่แล้วสีออกมาสวยงามมาก แต่ฉันตกแต่งด้วยอาหารแมวล่ะ น่าขยะแขยง ตอนนี้ฉันใส่ไว้ในนี้ และอีกอันที่อร่อยกว่า ช็อกโกแลตนี่แหละ ใช่เลย แต่เราต้องผสมกับอะไรบางอย่าง ซอสสตรอเบอรี่เหรอ ต้องอร่อยแน่นอน มากกว่านี้ มันจะหอมหวานน่ารับประทาน และฉันจะผสมสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต รสชาติดีมากเลย นี่แหละที่เธอต้องการ เราจะเทมันลงไปในเครื่องทำไอศครีม โอ้ใช่ และตอนนี้ฉันจะประดับมันด้วยแหวนหลากหลายสีสัน สวยและก็อร่อยด้วย และก็เข้าที่เลย และใครจะได้กินของอร่อยแบบนี้นะ ใครจะโชคดี ว้าว น่าสนใจจัง มาตัดสินกันเถอะ 1 2 3โอ้ฉันชนะ มาดูกันว่าใครได้อะไร
What?
มันดูดี โอ้ไม่ ฉันคิดผิดนะ นี่มันรสชาติอะไรกันเนี่ย ฝันร้ายสุดๆเลย รสชาติแย่มาก
Okay.
กินเข้า โอ้ก็ได้ แถมยังมีอาหารแมวด้วย โอ้ฉันกินหมดแล้ว ตาเธอแล้ว เธอกินเร็วมาก ตอนนี้ โอ้ใช่ฉันได้ไอศครีมที่อร่อยที่สุดแน่นอน มันคือช็อกโกแลตไอศครีม นี่แหละที่ฉันชอบ ฉันจะกินมัน ฉันมีไอศครีมวานิลลา มันธรรมดาไป เราต้องเสริมอะไรบางอย่างล่ะ เออป่าน่ารังเกียจสุดๆเลย แต่ฉันใส่ทุกอย่างเข้าไปด้วยกัน และฉันไม่เคยทำไอศครีมจากปลาเลยนะ และฉันก็มีบรอกโคลีด้วย เพื่อให้ได้สุขภาพที่ดี และสงสัยจังว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะแต่แค่ดูเฉยๆ มันก็โอเคนะ แต่ฉันรู้ว่ามันน่าขยะแขยงสุดๆแน่นอนที่เหลือก็แค่ตกแต่ง มาร์ชเมลโล่สาวๆได้คิดว่ามันอร่อยไง แต่จริงๆสยองต่างหาก และฉันจะใส่มันไว้ในกล่องก่อน งั้นก็ ใช้ไอศครีมวานิลลาอีกครั้ง แล้วฉันจะผสมกับอะไรดีนะ อร่อยๆเลยกัน ไม่ ฉันคิดว่าฉันใช้สาหร่าย ไอศครีมกับสาหร่ายจะออกเป็นสีเขียวที่สวยงาม
Oh my god.
ฉันจะเทมันลงไปในเครื่องทำไอศครีม แล้วก็ทำเป็นไอศครีมสีเขียว ฉันจะโรยของอร่อยด้วยนะ อย่างเช่นโรยด้วยสายรุ้งที่สวยงามแบบนี้ มันดูวิเศษมากเลย แต่ฉันไม่ได้หมายความถึงรสชาตินะ เอาล่ะทุกอย่างพร้อมแล้ว ฉันขอเริ่มก่อนได้ไหมะ นั่นคืออะไรอ่ะ โอ้ดูน่ากินจัง แถมยังสวยด้วย เราต้องลองแล้ว โอ้ไม่นะ รสชาติมันห่วยแตกมาก ห่วยงั้นเหรอฉันต้องกำจัดมันเร็วๆแล้วล่ะมันแย่มากเลยรสชาติเหมือนกินหญ้าอยู่เลยอะตาเธอแล้ว ได้เลยอะไรรอฉันอยู่ล่ะ โอ้สวยจังเลยแถมมีมัชเมลโล่ด้วย อร่อยมากฉันคิดผิดไปมันน่าขยะแขยงมากฉันรู้สึกจะป่วยแล้วข้าวกินแล้ว ฉันทำไม่ได้มันมีรสชาติของปลาด้วยกินแล้วเข้า ฉันจะพยายาม แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินมันน่ะ อ๋อ มาดูกันว่าเรามีอะไรครั้งนี้ ฉันคิดออกแล้วล่ะ ฉันจะเอาไอศครีมสีขาวธรรมดาธรรมดาเช่นเคย และเพื่อสีสันและรสชาติฉันใส่หัวหอมลงไป มากกว่านี้ นี่แหละที่ฉันต้องการ และก็เติมนูเทลล่าลงไปเยอะๆแต่ดูเหมือนว่ารสชาติของนูเทลล่าจะไม่ใช่ไอศครีมนี่เลยนะ เพราะมันมีหัวหอมยังไง โอ้สีมันออกมาพิเศษมากเลย และแน่นอนกลิ่นน่ะจะดีกว่านี้ถ้าไม่ได้กิน งั้นเดี๋ยวฉันทำไอศครีมเดี๋ยวนี้ล่ะ สีสวยน่าอร่อยมากเลย แล้วก็ตกแต่งด้านบนด้วยหมี เจ๋งมากแต่รสชาติมันชวนอ้วกสุดๆฉันจะใส่ไว้ในนี้ละกัน แล้วฉันทำอะไรอีกดีนะ ครั้งนี้ฉันใช้ไอศครีมสีรุ้ง สวยจังและฉันจะเพิ่มขาไก่ลงไปเยอะๆโคคาโคล่านิดหน่อยก็ไม่เสียหาย ไม่ล่ะฉันเทให้หมดขวดเลย นั่นดีขึ้นเยอะเลย
Oh yeah?
โอ้ใช่ครั้งนี้ฉันจะเพิ่มซอสมะเขือเทศลงไปด้วย ช่างเป็นไอศครีมที่น่าขยะแขยงสุดๆสยองมาก ฉันไม่กินมันแน่นอน เหลือแค่กดใส่โคน ตอนนี้ก็มาทำไอศครีมกัน แล้วก็กดใส่โคนสุดพิเศษแล้วก็โรยด้วย sprinkle สีขาว มันออกมาดูดีมากเลยแต่รสชาติแย่สุดๆสาวๆลองเลย ฉันเธอฉันเธอฉัน ตอนนี้ฉันจะดูซิว่าสิ่งฉันได้คืออะไรมันดูสวยดีนะแต่รสชาติล่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินนะมันแย่มาก ฮะเธอสมควรแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนฉันจะกินแก ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร ขาไก่กับโค้กเหรอแล้วเธอล่ะตอนนี้ก็ตาฉันแล้วสีม่วงกับหมีน้อยแสนอร่อย
Oh my god.
โอ้ไม่นะเป็นไอศครีมที่ห่วยมาก โอ้เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันกินไม่ไหวแล้ว เธอต้องกิน โอเคฉันต้องกินให้จบๆสินะ ฉันจะอ้วกอะ โอ้ บาย มีหลายอย่างเลย แต่ฉันใช้ไอศครีมวานิลาเป็นฐาน คราวนี้จะผสมกับอะไรดีนะ ครั้งนี้ฉันทำอะไรหวานๆแล้วก็หอมอร่อย ด้วยคุกกี้โอริโอ นี่แหละที่ฉันต้องการ แต่ฉันจะเพิ่มนักเก็ตลงไปด้วย รสชาติมันต้องออกมาสนุกแน่นอน ฉันจะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วมันก็ออกมาเป็นอะไรที่ไม่คาดถึง สีออกมาเจ๋งมาก แต่อาจไม่อร่อยนักนะ หมายถึงนักเก็ตนะ แต่ช็อกโกแลตอาจจะพอดูได้ แล้วก็โรยด้วยเฟรนช์ฟราย ฉันนึกถึงการทดลองเจ๋งๆออกแล้ว มันต้องเป็นสิ่งใหม่ของวงการขนมแน่นอน และฉันจะทำไอศครีมแบบนี้ใช้ช็อกโกแลตด้วยล่ะ โอ้ น่ากินจัง และก็เพิ่มด้วยสตรอเบอรี่แสนอร่อย และฉันจะเทสตรอเบอรี่ทั้งหมดที่ฉันมีเลย ออกมาสุดยอดแน่นอน แล้วฉันก็จะเพิ่มซูชิลงไปด้วย ฉันสงสัยจังว่าจะออกมาเป็นยังไง เช่นเคยทุกอย่างต้องผสมกันให้เรียบร้อย สวยดีนะ แต่ฉันคงไม่ลองแน่นอน ตอนนี้ก็
Nice.
ถึงเวลาใส่ในเครื่องทำไอศครีมแล้ว แล้วก็ตกแต่งมันด้วยช็อกโกแลตชิพ มันดูน่ากินมาก แต่แน่นอนมีกลิ่นที่เฉพาะตัวมากเลย แค่นี้แหละพวกเธอกินได้แล้ว มาลองกัน ครั้งนี้เธอ ฉันเห็นด้วย โอ้ มันดูน่าอร่อยดีนะ ฉันจะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ไม่รู้สิ มันก็ไม่ได้ห่วยขนาดนั้น เธอก็กินด้วยสิ
Okay.
ฉันพร้อมแล้ว ฉันจะลองเดี๋ยวนี้ มันคือช็อกโกแลต แต่รสชาติแปลกนิดหน่อย ฉันอาจจะกินได้นะ ฉันไม่เข้าใจรสชาติของมันเลยอะเธอล่ะ ฉันก็ด้วย ดูสิ เรากินหมดพร้อมกันเลย เยี่ยม